สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Vester Studio กันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีที่พวกเราจะมาต่อกันกับซีรีส์เรื่อง Salem ในซีซั่นที่ สาม อี พี ที่ หนึ่ง กันครับ ต้องขอบอกก่อนเลยนะครับว่าซีซั่นนี้จะเป็นซีซั่นสุดท้ายแล้วนะครับ และเช่นเดิมก่อนที่พวกเราจะไปรับชมรับฟังกันนั้น พวกเราอยากจะขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีที่เข้ามาร่วมช่วยโอนค่ากาแฟให้กับพวกเรา ท่านแรกคุณสมชายได้โอนมา ห้าสิบหก บาท ท่านที่สองคุณชานนท์ได้โอนมา ยี่สิบ บาท ท่านที่สามคุณสมเจได้โอนมา หนึ่งร้อย บาท ท่านที่สี่คุณพิชยาได้โอนมา หนึ่งร้อย บาท และท่านสุดท้ายคุณมนพิสุทธิ์ได้โอนมา หนึ่งร้อย บาทครับ พวกเราต้องขอขอบคุณทุกท่านจากใจจริงๆครับ ที่ได้ร่วมช่วยสนับสนุนค่ากาแฟให้กับพวกเรา ซึ่งมันเป็นพลังหลักที่จะทำให้พวกเราได้ทำงานทุกๆวันต่อไปครับ และพวกเราสัญญาว่าจะพัฒนาช่องนี้ให้ดีขึ้นต่อไปครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมรับฟังกันเลย อี พี ที่หนึ่ง หลังการปราชัย ซีซั่นที่สองได้เปิดมาที่การปลุกตื่นของปีศาจตัวหนึ่ง ได้ตะเกียกตะกายมาจากหลุมที่ปีศาจตัวนี้ได้ถูกผนึกไว้ ด้านบารอนเซบาสเตียนก็ได้เรียนเชิญแม่มดทั่วทุกสารทิศเพื่อเข้ามาร่วมดูการโชว์ตัวของจอมปีศาจที่ได้กำเนิดอีกครั้งมายังบนโลก และตอนนี้มันก็อาศัยอยู่ในร่างของจอนตัวน้อย แม่มดทุกตัวที่ได้เห็นร่างของจอนตัวน้อยต่างคุกเข่าเคารพเพื่อเป็นเกียรติให้แก่จอมปีศาจ แต่ทว่ามันมีแม่มดตนหนึ่งที่ไม่ยอมแม้แต่จะคุกเข่าก้มหัว จอมปีศาจได้ถามแม่มดตนนั้นว่าเจ้าเป็นใคร ทำไมถึงไม่ยอมคุกเข่าให้แก่ข้า แม่มดตนนั้นจึงตอบไปว่า เธอคือแม่มดแห่งเอสเซ็กผู้ที่ได้นำพาท่านให้หวนกลับมาสู่โลกอีกครา จอมปีศาจได้ปัดตอบไปว่าฝีมือแมรี่แม่ของข้าต่างหาก แม่มดชาวเอสเซ็กตนนั้นก็ได้เคลมว่าแมรี่ก็เป็นแม่มดชาวเอสเซ็กเช่นกัน เธอเป็นแม่มดที่เก่งที่สุดเท่าที่พวกเรามีมา เธอได้แสดงจุดยืนถึงสิ่งที่เธอต้องการว่า เราได้ทุ่มเททุกอย่างเพื่อทำให้พิธีมหาเวทนั้นสำเร็จ ดังนั้นพวกเราแม่มดจะขอมีดินแดนเป็นของตัวเอง ท่านจอมปีศาจกลับไม่ยอมรับที่จะให้แม่มดเป็นเจ้าของแผ่นดิน เขากล่าวว่าแผ่นดินทั้งหมดนี้เป็นของข้า และแล้วจอมปีศาจก็ได้ใช้เวทมนต์ปลิดชีพแม่มดเอสเซ็กโดยการหมุนร่างของแม่มดตนนั้นทีเป็นลูกข่าง จนเลือดที่อยู่ในร่างได้กระเด็นออกไปจนหมด จอห์นอเดนได้จูบลาแมรี่เป็นครั้งสุดท้าย และได้ทำการฝังศพของแมรี่ไว้ อยากให้ทุกคนได้ลองทำใจเอาไว้นะครับว่าครั้งนี้อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายที่เราจะได้เห็นแมรี่ แต่กลับกันกับทิทูบาครับ เธอยังคงมีชีวิตรอด แต่เธอนั้นกลับต้องเสียลูกตาทั้งสองข้างไป ในตอนนี้ทิทูบาก็ได้ยินเสียงนิมิตจากเพทรัส การสื่อสารของเพทรัสครั้งนี้ก็เหมือนกับเป็นการส่งต่อหน้าที่ให้แก่ทิทูบา เพราะเพทรัสได้บอกกับทิทูบาว่าหลังจากที่เจ้าได้กลืนลูกตาของข้าไป เจ้าก็ได้กลืนการมองเห็นของข้าไปด้วย เพทรัสได้สั่งทิทูบาให้ไปยังกระท่อมของเขา เพื่อไปดูบางสิ่งบางอย่างที่มันกำลังจะเกิดขึ้น ซึ่งเป็นเพราะฝีมือของเจ้าและเหล่าแม่มดเอเซกโดยการหยิบยื่นโลกใบนี้ให้แก่ปีศาจ และแล้วภาพที่ทิทูบาได้เห็นมันก็คืออนาคตของเมือง Salem ที่พังพินาศ ไม่มีสิ่งมีชีวิตแม้แต่ชีวิตเดียว บ้านเมืองเผาไหม้แหลกเป็นจุน แต่เจ้ายังมีโอกาสที่จะแก้ไขมัน ดังนั้นเจ้ามีทางเดียวที่จะเปลี่ยนสิ่งนี้ได้ เจ้าและแมรี่ได้พาปีศาจมายังโลกใบนี้ ดังนั้นพวกเจ้าจะต้องเป็นผู้ทวงมันคืน เมือง Salem ที่วุ่นวายเป็นปกติ ในตอนนี้ก็ได้มีเรื่องวุ่นวายเพิ่มขึ้นมาอีก ข้าศึกที่เป็นชาวอินเดียและชาวฝรั่งเศสนั้นได้เริ่มเข้ามาประชิดเมือง Salem แล้ว ผู้ตรวจการฮาธอนมุ่งตรงมายังบารอนเซบาสเตียน เพื่อขอคำปรึกษาว่าจะทำยังไงกับสิ่งสิ่งนี้ ผู้ตรวจการฮาธอนพาบารอนเซบาสเตียนไปยังประตูทางเข้าเมือง Salem ได้พบกับผู้ลี้ภัยหนีสงครามมากมาย ซึ่งในนั้นต่างก็เป็นเหยื่อของเผ่าอินเดียนแดง ไม่ก็เป็นเหยื่อของทหารฝรั่งเศสที่เข้ามาบุกยึดดินแดน ฮาธอนได้กักผู้ลี้ภัยเหล่านี้ไว้ด้านนอกเพราะเขายังคงตัดสินใจไม่ถูกว่าจะทำยังไงดี นี่จึงแสดงให้เห็นความล้มเหลวของการเป็นผู้นำของฮาธอนเพราะผู้นำที่ดีนั้นต้องมีการตัดสินใจที่เฉียบแหลมลืมบอกไปนะครับว่าตอนนี้ไอแซคนั้นกลายเป็นคนที่ทุกคนยอมรับในจากความช่วยเหลือของฮาธอนเขาได้กล่าวโทษจอร์ซิบลีกับการกระทำรุนแรงที่มีต่อไอแซคเพื่อที่ตนนั้นจะได้ไต่เต้ามาเป็นผู้นำแทนไอแซคพยายามโน้มน้าวผู้ตรวจการฮาธอนว่าในตอนนี้พวกเราอยู่ในสวนอีเดนแท้ๆแต่กลับจะทอดทิ้งคนที่พยายามจะเข้ามาในสวนอีเดนมันก็แสดงว่าเราต่างหากที่เป็นปีศาจบารอนเซบาสเตียนก็ยอมรับและเห็นด้วยกับคำพูดของไอแซคจนทำให้ผู้ตรวจการฮาธอนนั้นใจอ่อนยอมให้ผู้ลี้ภัยทุกคนเข้ามาในเมือง Salem แห่งนี้ภาพตัดไปที่จอห์นอัลเดนเขาได้เห็นเหตุการณ์ที่ชาวอินเดียนเข้ามาทำลายชาวบ้านซึ่งเป็นจังหวะที่ชาวอินเดียนกำลังจะลงมือข่มขืนผู้หญิงจอห์นอัลเดนตัดสินใจนำปืนขึ้นมาประทับบ่าทันทีและยิงเข้าเป้าตรงหัวใจของชาวอินเดียนแดงแต่มันกลับไม่รู้สึกรู้สาอะไรและยังคงมุ่งมั่นข่มขืนหญิงสาวคนนั้นต่อไปนัดที่สองจอห์นอัลเดนได้ยิงเข้าไปที่หัวจนมันทำให้ร่างของเขานั้นล้มลงไปแต่มันกลับฟื้นขึ้นมาอีกครั้งทั้งๆที่กระโหลกของมันนั้นแหกออกมาแล้วจอห์นอัลเดนรีบบรรจุกระสุนอีกครั้งเพื่อที่จะเตรียมยิงในนัดต่อไปมันได้หันมามองจอห์นอัลเดนและหยิบมีดมาเฉือนคอหญิงสาวที่อยู่ข้างๆจอห์นรีบวิ่งเข้าไปหาทันทีแต่ก็ไม่ทันซะแล้วครับนี่ก็คงจะเป็นศัตรูตัวใหม่ที่ไม่ได้มีแค่แม่มดและปีศาจอีกแล้วไม่นานก็มีกลุ่มทหารอาสากลุ่มหนึ่งจอห์นอัลเดนพยายามบอกว่ามันหนีไปทางนั้นแต่ทว่ากลุ่มทหารอาสากลุ่มนั้นกลับจำใบหน้าของจอห์นอัลเดนได้ว่าจอห์นนั้นเป็นคนขายชาและเป็นพวกรักชาวอินเดียนแดงซึ่งเป็นเหตุทำให้จอห์นนั้นถูกจับตัวไปทางด้านคอตตอนเมเทอร์กำลังหนีอะไรบางอย่างซึ่งเมื่อเราได้ฟังเสียงที่หลอกหลอนอยู่มันก็คือเสียงของแอนเฮลนั่นเองครับ และแล้วคอตตอนเมเทอร์ก็ถูกแอนเฮลพบเข้าแอนเฮลสั่งให้คอตตอนอ้าปากซะเพื่อที่จะนำตัวของบราวน์เจนกินเข้าไปในปากและแล้วก็พบว่าคอตตอนแค่ฝันไปเมื่อตื่นขึ้นมาความจริงมันก็ไม่ต่างจากความฝันครับซึ่งตอนนี้มันก็เป็นช่วงเวลาที่แอนเฮลนั้นจะต้องให้อาหารบราวน์เจนกินพอดีคอตตอนใช้เวลานี้ในการพูดกับแอนเฮลและถามกับแอนเฮลว่าเจ้าเกลียดข้าขนาดนั้นเลยเหรอแต่แอนเฮลกลับตอบมาว่าสาเหตุที่ข้าทำอย่างนี้มันเป็นเพราะข้ารักเจ้าคอตตอนได้ตอบกลับเธอด้วยประโยคโดนๆคำหนึ่งว่าขนาดเจ้ารักข้าเจ้ายังทำขนาดนี้และถ้าเกิดเจ้าเกลียดข้าล่ะเจ้าจะทำขนาดไหนซึ่งมันก็เป็นประโยคที่ทำให้ผมฮาเลยทีเดียวครับและสาเหตุที่แอนเฮลต้องทำแบบนี้มันก็เป็นเพราะว่าเธอไม่ไว้ใจในตัวของคอตตอนกลัวว่าคอตตอนจะไปพูดความจริงกับคนอื่นแต่ทว่าสิ่งสิ่งเดียวที่คอตตอนปรารถนาในตอนนี้คอตตอนได้ขอให้เธอฆ่าเขาซะบารอนเซบาสเตียนได้โผล่มาจากด้านหลังเซบาสเตียนได้บอกกับแอนว่าเขาจะเป็นคนช่วยสงเคราะห์ความตายให้แก่คอตตอนเองเพราะในตอนนี้ทุกคนต่างหาตัวของคอตตอนเมเทอร์อยู่เขากลัวว่าวันหนึ่งคนจะมาพบที่นี่เอาทางฝั่งแอนเธอจะยังคงปกป้องคอตตอนต่อไปเธอบอกกับพี่ชายของเธอว่าอย่ามายุ่งกับเขาบารอนเซบาสเตียนก็ได้เตือนกับแอนว่าถ้าเกิดว่าจอมปีศาจรู้เจ้าคงจะรู้นะว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคนที่ทำให้เขาไม่ได้ดังใจจอห์นอัลเดนที่ถูกจับตัวในตอนนี้ก็ได้พาเข้ามาในเมือง Salem แล้วในจังหวะนี้ก็จะเป็นการพบกันอีกครั้งระหว่างจอห์นอัลเดนและไอแซคทางฝั่งของผู้ตรวจการฮาธอร์นั้นยังคงมุ่งที่จะพาจอห์นอัลเดนไปแขวนคอเพราะจอห์นอัลเดนถือว่าเป็นอาชญากรชื่อกระฉ่อนของเมืองแต่ใครจะรู้ล่ะครับว่าชาวเมืองทุกคนกลับไม่เห็นด้วยกับการแขวนคอจอห์นอัลเดนเพราะในตอนนี้เมือง Salem กำลังประสบปัญหากับภัยสงครามเพราะศัตรูนั้นกำลังคลืบคลานใกล้เข้ามาทุกที และก่อนหน้านี้โรคฝีดาษก็ได้พรากประชาชนของเมืองจนทำให้ตอนนี้เหลือชายฉกรรจ์ที่เป็นทหารอยู่ไม่มากอีกทั้งจอห์นอัลเดนยังเป็นทหารฝีมือดีเขาได้ผ่านมาหลายสนามรบจนได้ยศผู้กองมาและผลสรุปก็คือจอห์นอัลเดนรอดครับเนื่องโดยคนทั้งเมืองต่างส่งเสียงให้ปล่อยตัวจอห์นอัลเดนไปซะจอห์นฮาธอร์นั้นไม่สามารถทนแรงกดดันนั้นไหวทางด้านจอห์นปีศาจที่อยู่ในร่างของจอห์นตัวน้อยบารอนเซบาสเตียนและแอนเฮลกำลังมองดูจอห์นอัลเดนที่รอดไปได้อีกครั้งแม้ว่าตัวของจอห์นปีศาจนั้นไม่ได้กังวลในตัวของจอห์นอัลเดนเท่าไหร่แต่บารอนเซบาสเตียนนั้นใจไม่ดีเอามากๆบารอนเซบาสเตียนได้ใช้โอกาสนี้ในการฟ้องจอห์นปีศาจว่าแอนเฮลเก็บคอตตันเมเทอร์เอาไว้เธอแก้ตัวกับจอห์นปีศาจว่าก่อนหน้านี้เธอได้สัญญากับเคาน์เตสอังกฤษว่าถ้าหากยอมส่งตัวจอห์นตัวน้อยให้กับเธอเธอจะไว้ชีวิตของคอตตันเมเทอร์เอาไว้จอห์นปีศาจได้บอกว่าคำพูดของเคาน์เตสอังกฤษนั้นมันเป็นแค่คำลมๆแล้งๆเจ้าเชื่อคำโกหกของเธอได้ยังไงจอห์นปีศาจได้ฝากให้แอนเฮลไปจัดการซะไม่งั้นเธอจะได้นอนในโลงพร้อมกับเคาน์เตสอังกฤษที่ทูบาได้มายังหลุมศพของแมรี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าตาบอดแท้ๆแต่เธอดันมาถึงที่นี่ได้ยังไงแถมมาได้ถูกหลุมอีกสักด้วยมันนางพยายามสรุปประมาณว่าพอเธอนั้นได้ดวงตาของเพทรัสมาเธอคงอาจจะสามารถสัมผัสอะไรบางอย่างได้แต่ดูจากท่าทางของเธอแล้วเธอจะใช้มือแกว่งไปแกว่งมาคล้ายกับคนตาบอดเช่นเดิมครับและแล้วเธอได้ขุดร่างของแมรี่ขึ้นมาและผมก็ขออวยอีกครั้งนะครับว่าขนาดเธอตายเธอก็ยังสวยขนาดนี้แม่คนหรือนางฟ้านะเนี่ยทุกคนยังคงจำปีศาจที่ตื่นขึ้นมาต้นเรื่องได้ไหมครับในตอนนี้มันกำลังเดินทางไปยังที่ไหนสักทีทางฝั่งไอแซคที่ได้คุยกับจอห์นอัลเดนอีกครั้งไอแซคได้ถามถึงแมรี่ว่าเป็นยังไงบ้างเขาบอกว่าบางทีตอนนี้แมรี่อาจจะถึงลอนดอนแล้วครึ่งทางแต่จอห์นก็ได้หยุดคำพูดของไอแซคที่จะพูดต่อไปจอห์นบอกกับไอแซคว่าตอนนี้แมรี่ได้ตายไปแล้วจอห์นกล่าวว่าเขาเกือบจะตายพร้อมกับนางแต่ข้ารู้ว่านางไม่ต้องการเช่นนั้นซึ่งในตอนนี้ก็เหลือแค่เราแล้วดังนั้นเราต้องสู้ต่อไปเพื่อนางเด็กที่ไอแซคช่วยไว้จากเงื้อมือของเมอร์ซี่ก่อนหน้านี้หลังจากเหตุการณ์นั้นเธอเดินตามหลังไอแซคมาตลอดไม่ว่าไอแซคจะพยายามไล่เธอไปแค่ไหนแต่เธอก็ยังคงตามไอแซคอยู่เรื่อยๆและในตอนนี้ไอแซคก็มีหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่เขามีหน้าที่ดูแลเมืองน็อกเกอร์สโฮลระหว่างนั้นจอห์นอัลเดนได้ถามถึงคอตตันเมเทอร์ไอแซคบอกว่าหลังจากเหตุการณ์นั้นก็ไม่มีใครได้เห็นหน้าของคอตตันเมเทอร์อีกเลยบางว่าคอตตันกลับไปบอสตันบางก็ว่าเขานอนกกภรรยาอยู่ไม่ห่างหรือประมาณว่าติดเมียนั่นเองครับระหว่างที่ไอแซคและจอห์นอัลเดนได้คุยกันมันก็มีสายตาหนึ่งที่มองมาที่พวกเขาซึ่งมันเป็นตัวละครที่เราลืมไปไม่ได้ครับนั่นก็คือเมอร์ซี่นั่นเองในตอนนี้เธอกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งในฐานะแม่เล้าของเมืองน็อกเกอร์สโฮลร่างกายของเธอจะยังคงเปื่อยอยู่เหมือนเดิมแต่ครั้งนี้วิธีการแก้ไขของเธอนั้นเปลี่ยนไปเธอไม่ได้ล่อลวงเด็กเพื่อมาฆ่าอีกต่อไปแต่เธอจะใช้เลือดของเด็กสาวที่มาขอความช่วยเหลือจากเธอเพื่อเป็นการตอบแทนความช่วยเหลือ วันนี้ก็มีเด็กสาวคนหนึ่งมาขอความช่วยเหลือจากเธอซึ่งเด็กคนนี้มีชื่อว่าอลิสเด็กสาวคนนี้มาบอกปัญหาของตนว่าพ่อแม่ของเธอตายจากโรคฝีดาษไปมันจึงทำให้เธอต้องตกอยู่ในการปกครองของลุงของเธอลุงของเธอมักจะขายตัวเธอแลกกับเงินอยู่บ่อยครั้งแต่เธอกลับไม่ได้เงินเลยสักแดงเขามักจะเอาเงินนั้นไปเสพความสุขให้แก่ตัวเองเด็กสาวพยายามถามเมอร์ซี่ว่าเธอต้องการอะไรเป็นการตอบแทนเธอจะยอมหาเงินมาจ่ายให้เมอร์ซี่แต่เมอร์ซี่ก็ตอบไปว่าเธอไม่ต้องการเงินและเธอก็ไม่ได้บอกว่าเธอต้องการอะไรกันแน่ซึ่งพวกเราก็น่าจะรู้กันดีว่าสิ่งที่เธอต้องการก็คือเลือดนั่นเองครับเมอร์ซี่ได้หยิบด้ายเส้นหนึ่งที่มันได้ผูกปมเข้าไว้ด้วยกันเธอได้ถามเด็กสาวว่าเล่นเกมพันด้ายเป็นหรือเปล่าซึ่งมันก็คล้ายเกมพันด้ายที่เราได้เล่นกันตอนเด็กๆซึ่งเกมนี้มันจะเล่นด้วยกันสองคนครับและผลัดกันพันเส้นด้ายต่อไปต่อไป ภาพตัดมาที่ฝั่งที่เป็นลุงของเด็กสาวคนนั้นเหมือนกับว่าร่างกายของลุงคนนี้มันได้เริ่มขยับตัวไปเองและแล้วนิ้วมือของเขาก็เริ่มบิดเบี้ยวผิดรูปลุงคนนั้นร้องตะโกนออกมาด้วยความเจ็บปวดต่อไปไม่เพียงแค่นิ้วมือที่บิดเบี้ยวมันกลับไปเป็นแขนและขาและร่างชายคนนี้ก็พุ่งออกไปจากหน้าต่างทางฝั่งทิทูบาได้อุ้มร่างของแมรี่มาอย่างที่ซ่อนตัวของแม่มดเฒ่าเผ่าไอเซกทิทูบาเล่ากับพวกแม่มดเฒ่าว่าเธอได้เห็นอนาคตที่สถานที่แห่งนี้ต้องพังพินาศและไม่เหลือสิ่งมีชีวิตใดๆอยู่บนพื้นที่แห่งนี้ซึ่งมันเป็นเหตุจากสิ่งที่พวกเราทำลงไปจงรู้ไว้ว่าเราพาจอมปีศาจกลับมาเพื่อมาทำลายโลกนี้พร้อมกับเราเว้นแต่ว่าเราจะหยุดเขาไว้เหล่าแม่มดต่างรู้อยู่แล้วว่าจอมปีศาจกำลังจะทำลายโลกแห่งนี้เหล่าแม่มดเฒ่ารู้ดีว่าไม่มีใครที่จะหยุดเขาได้ต่อให้พวกเราร่วมมือกันทิทูบาผู้เห็นนิมิตรู้ดีว่ากุญแจเดียวที่จะสามารถแก้ไขเหตุการณ์นี้ได้มีแค่เพียงแมรี่เท่านั้นแต่การฟื้นคืนชีพแมรี่ก็มีความเสี่ยงที่ต้องจ่ายการปลุกคนตายนั้นไม่มีทางรู้เลยว่าจะปลุกสิ่งใดกลับมาบางทีเราอาจจะปลุกสิ่งที่ไม่ควรจะปลุกขึ้นมาก็ได้ทิทูบาพยายามย้ำเตือนว่าในตอนนี้เรามีแค่ทางเดียวเท่านั้นภาพตัดมาที่ปีศาจที่ตื่นขึ้นมาในตอนต้นเรื่องมันได้จัดการกับทหารที่ซ่อนตัวอยู่ในป่าและมันก็ได้ยึดร่างของทหารคนนั้น คอตตอนที่อยู่ในสภาพที่เป็นอัมพาตซึ่งเป็นผลมาจากบราวน์เจนกินที่อยู่ในตัวแต่เขาก็มีแอนเฮลที่คอยปฏิบัติอยู่ข้างๆคอตตอนพยายามฝืนพลังของแอนเฮลและตบหน้าของเธอไปหนึ่งฉากคอตตอนพยายามทวงอิสระของเขาคืนหรือไม่ก็ฆ่าเขาให้ตายซะและแล้วแอนเฮลก็ใช้พลังกลับมาควบคุมได้อีกครั้งแอนเฮลยังคงพูดเช่นเดิมว่าสิ่งที่เขาทำไปทั้งหมดนี้มันก็เพราะเพื่อที่จะปกป้องคอตตอนเมเทอร์เขาหวาดกลัวว่าจอมปีศาจจะทำอะไรกับคอตตอนเธอกลัวว่าเมื่อคอตตอนเป็นอิสระเขาน่าจะเป็นคนที่ไม่ยอมอยู่นิ่งๆแน่เพราะคอตตอนได้รู้ทุกเรื่องแล้วแต่แล้วก็มีเสียงเรียกของจอห์นอัลเดนจากหน้าบ้านจอห์นเข้ามาถามกับแอนว่าคอตตอนอยู่ไหนแอนเฮลบอกกับจอห์นว่าคอตตอนไม่อยู่เขากลับไปที่บอสตันเพื่อทำธุระแต่จอห์นก็ไม่ยอมเชื่อแม่มดอย่างแอนเฮลง่ายๆจอห์นใช้มือผลักประตูเข้าไปเพื่อเข้าไปหาตัวของคอตตอนว่าอยู่ที่นี่หรือเปล่าแต่เขาดันเข้าไปในห้องที่คอตตอนอยู่ไม่ได้เพราะประตูนั้นมันดันล็อกเอาไว้แอนพยายามไล่จอห์นอัลเดนให้ออกไปไม่งั้นเธอจะเรียกผู้ตรวจการมาแต่จอห์นก็สามารถอ้างสิทธิ์ของกองทัพได้อีกทั้งยังย้ำเตือนให้แอนจำเอาไว้ว่าในตอนนี้ยังไม่มีใครรู้ว่าเธอเป็นแม่มดถ้าเกิดว่าเขาพูดขึ้นมาล่ะคอตตอนเมื่อได้ยินเสียงของจอห์นอัลเดนเขาก็พยายามดิ้นสุดแรงเกินแต่ทว่าการดิ้นของเขานั้นกลับไม่เป็นผลมันก็สามารถทำให้เขาแค่ตกลงไปจากเก้าอี้จอห์นได้เริ่มกล่าวโทษแอนเฮลที่เธอนั้นเป็นคนพาลูกชายของเขาส่งไปยังเคาน์เตสอังกฤษทำให้เด็กตัวน้อยคนนั้นกลายเป็นปีศาจแอนเฮลก็ถึงกับสวนกลับไปทันทีครับว่าข้าเลือกเข่นฆ่าผู้บริสุทธิ์หรอข้าเป็นคนเลือกให้เกิดโรคระบาดหรือเป็นคนที่ปลุกปีศาจขึ้นมาซึ่งสิ่งที่เธอกล่าวถึงมันก็คือแมรี่ทั้งหมดเลยครับเธอปวดใจที่จอห์นอัลเดนไม่เคยเข้าใจว่าต้นตอของความชั่วร้ายมาจากแมรี่เมื่อเธอเห็นจอห์นที่มีท่าทีขัดขืนเธอได้ใช้พลังบีบคอจอห์นอัลเดนจนตัวลอยเธอกล่าวว่าเธอไม่มีทางเลือกเธอเกิดขึ้นมาเธอก็เป็นแม่มดเลยแต่มันต่างจากแมรี่ที่เธอนั้นเลือกที่จะเป็นแม่มดเองที่เธอทำแบบนั้นก็เพื่อที่จะปกป้องคอตตอนเมเทอร์รู้ไหมความผิดทั้งหมดมันเกิดจากใครแอนเฮลจึงได้กล่าวโทษว่าความผิดทั้งหมดมันเป็นของจอห์นอัลเดนที่เขานั้นได้เลือกออกไปจากเมือง Salem และทิ้งแมรี่ให้กับปีศาจซึ่งมันก็ถือได้ว่าเป็นความจริงครับถ้าเราลองย้อนมานึกดูดีๆหากจอห์นปฏิเสธที่จะไปสงครามเรื่องทั้งหมดนี้ก็อาจจะไม่เกิดขึ้นเลยในระหว่างที่เธอกำลังบ่นไป เธอก็ยังคงใช้พลังบีบคอจอห์นอัลเดนต่อไปจนเกือบที่จะฆ่าจอห์นอัลเดนไปแล้วแต่เธอก็ได้สติมาก่อนครับและสั่งจอห์นอัลเดนให้ออกไปจากที่นี่ซะบารอนเซบาสเตียนเข้ามาคุยกับจอห์นปีศาจเขาเล่าว่าเขารู้สึกไม่ดีเลยที่จอห์นอัลเดนยังเดินเพ่นพ่านในเมืองแห่งนี้บารอนเซบาสเตียนอ้างว่าทุกครั้งที่ได้เห็นหน้าของจอห์นอัลเดนมันทำให้เขากลับนึกถึงแมรี่จอห์นปีศาจได้ยื่นเครื่องดื่มที่อยู่ในมือของเขาให้บารอนเซบาสเตียนได้ลองดื่มดูเมื่อบารอนเซบาสเตียนได้ลองดื่มดูเขากลับได้รสทะแม่งทะแม่งคล้ายกับเลือดมาและเครื่องดื่มนั้นมันก็เป็นเลือดของแมรี่จอห์นปีศาจเล่าว่าเขาดื่มเลือดของแมรี่จากถุงที่เซบาสเตียนได้พากลับมาซึ่งมันทำให้เขาได้นึกถึงเนื้อหนังของแมรี่และแล้วเซบาสเตียนก็ได้เห็นร่างของแมรี่เช่นกันหลังจากที่เขาได้ดื่มเลือดของเธอไปในตอนสุดท้ายจอห์นปีศาจได้บอกว่าเจ้าอย่าลืมไปนะว่าแมรี่จะต้องเป็นของข้าเพียงผู้เดียวบารอนเซบาสเตียนได้กลับมายังโลงศพแม่และเขาก็ได้บ่นกับแม่ว่าแมรี่ได้จากไปแล้วแต่จอห์นอัลเดนก็ยังอยู่นางคือสิ่งเดียวที่ข้าต้องการในตอนนี้นางไม่อยู่แล้วไม่เหลืออะไรให้ข้าเลยสักอย่างภาพตัดไปยังเหล่าแม่มดเอเซกพวกเขาได้เริ่มทำพิธีปลุกชีพของแมรี่ขึ้นมาเรามาลุ้นกันครับว่าแมรี่จะสามารถฟื้นคืนชีพได้ครั้งหรือไม่ต้องรอติดตามชมกันครับและแล้วไอแซคผู้ดูแลของเมืองน็อกเกอร์สโฮลก็ได้เข้ามาเห็นศพของชายที่พุ่งมาจากหน้าต่างคนทั้งเมืองต่างไม่แยแสกับศพศพนั้นต้องบอกก่อนนะครับว่าเมืองเมืองนี้ไร้ระเบียบอย่างมากแม้ว่าจะมีคนตายอยู่บนถนนคนก็ยังคงเดินไปมาปกติเหมือนกับว่ามันเป็นแค่ศพของหนูและแมวแม้ว่าไอแซคจะพยายามตะโกนถามคนรอบๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับชายคนนี้แต่คนในเมืองก็ไม่ปริปากบอกอะไรเลยเหมือนกับว่าสิ่งสิ่งนี้มันเกิดขึ้นบ่อยครั้งจนคนทั่วไปได้ชินกับมันไปแล้วในครั้งนี้แอนเฮลตัดสินใจที่จะไว้ใจในตัวคอตตอนยอมให้ร่างกายของคอตตอนเป็นอิสระคอตตอนก็ได้ให้สัญญาที่จะเข้าใจเธอและจะไม่ขัดขืนอะไรในตอนนี้ปีศาจที่ได้ยึดร่างของนายทหารที่อยู่ในป่าก็ได้มุ่งตรงมายังบ้านซิบลีแน่นอนว่าสิ่งที่ปีศาจตัวนี้กำลังตามหานั่นก็คือปีศาจที่อยู่ในร่างของจอนตัวน้อยแต่แล้วเมื่อทั้งคู่ได้พบกันปีศาจที่อยู่ในร่างของจอนตัวน้อยกับเด็กชายคนนี้ว่าน้องข้าในที่สุดเจ้าก็มาทางด้านจอนที่นั่งกงเหล้าอยู่ในบาร์คนเดียวเขายังคงนึกถึงแมรี่ผู้เป็นที่รักแม้ว่าจอนจะรู้ความจริงหรือผ่านอะไรมาบ้างแต่ไม่รู้ว่าทำไมยังไงในใจของจอนก็ยังมีแมรี่เท่านั้นสมแล้วกับที่เป็นพระเอกของเรื่องจริงๆครับบารอนเซบาสเตียนก็เข้ามาโผล่ขัดจังหวะจอนเข้ามาที่นี้เพื่อต้องการคุยกับจอห์นอัลเดนเซบาสเตียนถามกับจอนว่าในตอนนี้แมรี่อยู่ที่ไหนจอนหันมองบารอนเซบาสเตียนด้วยสายตาที่คับแค้นจอนบอกว่าข้าฝังนางไปแล้วแต่เจ้าฆ่านางเหมือนที่ข้าจะฆ่าเจ้าตอนนี้จอนหยิบมีดที่อยู่ในซองขึ้นมาและภาพก็ตัดไปคอตอนเมเธอที่เห็นว่าเมียของเขานั้นกำลังหลับอยู่เขาได้ใช้โอกาสนี้ในการหนีออกไปจากบ้านแต่ทว่าเขาก็หนีออกไปจากบ้านแค่ไม่กี่ก้าวหลังจากนั้นเขาก็ไม่สามารถขยับได้อีกเป็นผลเนื่องจากตัวของบราวน์เจนกินยังคงอยู่ในท้องแอนเฮรู้ตัวทันทีที่คอตตอนหนีออกไปเธอกล่าวอย่างน่าผิดหวังที่คอตตอนผิดคำสัญญาทุกครั้งที่คอตตอนขัดขืนเจ้าหนูบราวน์เจนกินก็จะค่อยๆกินเครื่องในของเขาต่อไปผมและเริ่มงงกับความรักของคู่นี้จริงๆและแล้วพิธีกรรมฟื้นคืนชีพแมรี่ก็เสร็จสิ้นลงทิทูบาเป็นคนที่มารับร่างของนางแต่เมื่อทิทูบาเข้าไปใกล้ร่างของนางแมรี่เธอเข้ามาคว้าคอของทิทูบาทันทีประกอบกับเสียงร้องของเธอที่เดาว่าน่าจะไม่ใช่แค่เสียงของเธอประกอบกับใบหน้าของเธอลุกลี้ลุกลนไม่เหมือนกับแมรี่ที่เป็นคนปกติก็จบไปกันแล้วนะครับสำหรับซีรีส์เรื่อง Salem อี พี ที่หนึ่งซีซั่นที่สามเป็นยังไงกันบ้างครับน่าติดตามมากๆเลย อี พี สอง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อน Vester Studio สวัสดีครับ